รุด ฟาน นิสเตลรอย ผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงความยินดีที่ได้เห็นจิตวิญญาณนักสู้ของนักเตะในเกมเสมอกับเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถึงแม้ผลจะจบลงเพียงแบ่งแต้ม แต่ฟาน นิสเตลรอยชื่นชมการต่อสู้และความพยายามที่นักเตะแสดงออกมาอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการสร้างโอกาสทำประตูหลายครั้ง แม้จะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เพียงหนึ่งประตู ฟาน นิสเตลรอยกล่าวว่า โดยรวมแล้วนี่คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมาก นักเตะทำผลงานได้ดีและสู้ทุกจังหวะ มันเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ เราสร้างโอกาสได้หลายครั้งและน่าจะยิงได้มากกว่าหนึ่งประตู เพื่อคว้าชัยชนะในเกมนี้ แต่สุดท้ายไม่สามารถทำได้ มันน่าผิดหวังนิดหน่อยที่เราไม่ชนะ เขายังกล่าวถึงสถานการณ์ในทีมที่ค่อนข้างผันผวนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา และย้ำถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงให้กับนักเตะ งานของผมคือการทำให้สถานการณ์ดีขึ้น นักเตะทุกคนตอบสนองได้ดีมากนี่คือสิ่งที่ต้องสร้างต่อไปในอีกสองเกมข้างหน้า สำหรับบทบาทของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟาน นิสเตลรอยระบุว่า ผมมาที่นี่เพื่อช่วยสโมสรในทุกๆด้าน มันเป็นเรื่องพิเศษที่ได้กลับมาที่เมืองนี้และสโมสรนี้ ผมสนุกกับทุกๆนาทีที่นี่ ผมพยายามแบ่งปันวัฒนธรรมของสโมสรและแฟนบอล นั่นเป็นส่วนที่สำคัญมาก ผมดีใจที่ได้แบ่งปันช่วงเวลาเหล่านั้น และช่วยนักเตะเข้าใจถึงจิตวิญญาณของสโมสร ผมได้เห็นสปิริตในสนามเกมเมื่อวันพุธและวันนี้ นั่นคือหลักฐานของการเติบโต ฟาน นิสเตลรอยย้ำถึงความตั้งใจที่จะสร้างและพัฒนาจิตวิญญาณนักสู้ในทีมต่อไป เพื่อผลักดันให้ทีมกลับมาสู่ความสำเร็จ